สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาสวน ขนต้นไม้จากบ้านมาปลูกสวนนะพี่น้อง ต้นไม้เฮาที่เฮาเพาะที่เฮาปักชำที่เฮาตอนไว้อยู่บ้าน ทีนี้พอเข้าฝนเฮาก็เอาต้นไม้มาปลูกสวน พออยู่บ้านรกแรงนะพี่น้อง ย้านงู อาทิตย์ก่อนนี่ก็ปลูกไปแล้ว ปลูกบางส่วนไป มันค่ำก่อนก็ปลูกบ่แล้วนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาปลูกอีก มื้อนี้นี่ปลูกขมิ้นขาวเด้อพี่น้องนี่ ปลูกแบบง่ายๆ นี่พี่น้อง เอาเสียมจักๆแบบนี้เลย เอาแบบง่ายๆพอได้ต่อพันธุ์มันไว้ นี่เอาเสียมจักแล้วเราก็หัวขมิ้นขาวเราก็หยอดหยอดเลยนะพี่น้อง แล้วเราก็กลบหลุมมัน พอหยอดหลุมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะเอากลบหลุมแบบนี้เลย ปิดปิดหลุมเลย ปลูกแบบง่ายนะพี่น้อง บ่ต้องพิธีรีตอง บ่ต้องหลายขั้นตอน เอาแบบง่ายๆ ถึงบ่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ ก็น่าจะได้อยู่นะพี่น้อง เอาไว้ถ้าต่อพันธุ์มันปีหน้า ขมิ้นขาว อันนี้เราก็ดึงมาจากกระถางอยู่บ้านเด้พี่น้อง เราก็ปลูกใส่กระถางไว้ให้มันแตกหัว เสร็จแล้วเราก็เอาหัวมันนี่แหละ ที่มันแตกออกมานี่เราก็มา มาแกะแกะออก ขยายออกไปอีกให้มันได้หลายๆนะพี่น้อง มันเป็นพืชที่แพร่พันธุ์เร็วอยู่ แล้วก็ทนอยู่นะพี่น้องนะ พืชตระกูลขมิ้นนี่เดี๋ยวถ้าถ้าตอนมันงอกต้นขึ้นมา จั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่ามันงอกส่ำใด ปลูกไว้กลบไว้แบบนี้โดยที่เราบ่ต้องเฮ็ดหยังอีกนี่ มันสิติดส่ำใดหั้นนะพี่น้อง สามสิบสี่สิบหลุมอยู่เลยพี่น้องนี่ เบิ่งมันสิงอกส่ำใด เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้เอาปลูกขมิ้นขาว ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจังรอเบิ่ง การเจริญเติบโตมันสิเจริญเติบโตได้ดีส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆแบบนี้โดยที่เฮาเฮาบ่รดน้ำเลย มันสิเป็นแบบใด อันนี้อยู่สวนก็ร่มดีดีพี่น้อง อยู่ใต้ร่มไม้เย็นสบายเลย ภารกิจมาสวนมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ปลูกขมิ้นขาวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขมิ้นขาวเฮาปลูกแล้วเฮาบ่ได้รดน้ำ แต่พวกต้นม่อนต้น ต้นอื่นๆที่ปลูกไปเฮาก็เอาน้ำหยอดน้อยหนึ่งอยู่พี่น้อง ย้านมันตาย แต่ขมิ้นนี่บ่ต้องบ่ต้องรดน้ำ ป่าขมิ้นน้อยๆเฮานี่เฮาก็ปลูกข้างสวนป่าน้อยๆเฮาพี่น้อง อันนี้สวนป่ากำลังขึ้น ยางนาเฮาก็กำลังใหญ่ ไม้ดู่ไม้กะยอม ต้นยางนาต้นไม้ป่าทั้งหลายแหล่เฮาก็ปล่อยเชื้อเห็ดนะพี่น้อง คาดว่าปีหน้าน่าจะได้เก็บเห็ดอยู่ เดี๋ยวจะเอาเชื้อเห็ดละโงกมาหยอดอีกอยู่พี่น้อง ต้นไม้กำลังงาม คาดว่าปีหน้านี่น่าจะได้เก็บเห็ด ข้างสวนป่าเฮา อันนี้ก็สิเป็นป่าขมิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ภารกิจมื้อนี้ก็เรียบร้อยไปด้วยดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ติดตามชมช่องรถคู่ไทบ้าน สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ